199 ก็ว่าไปเนาะ พ่อญาติมีสี่มีห้า ก็มาบูชานำกันเด้อ นี่ก็ได้เนาะ พระสมเด็จพระดี
เด็กชายกิตติพัฒน์
พ่อญาติแม่โยมเฮาก็ดี ผู้กายไปไกล
กิตติพัฒน์หยังหมอ
มากินทานนำกัน
พระธรรมสาร ได้มาต่อยอดช่อฟ้าอีก 20 บาท ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญเด้อ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ อยู่ดีมีแฮง สาธุ
วัดวีระโชติธรรมารามฉะเชิงเทรา เพิ่นได้สร้างพระผงในการครั้งนี้ เพิ่นได้มาถวายยังโรงอุโบสถหลังใหม่เฮา เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องเฮาเด้อ ตามกำลังศรัทธา 99 ผู้ละ 199 ไปจังซี่ล่ะ พระผงเฮาก็ดี เพราะว่าเงินส่วนนี้สิได้สร้างโรงอุโบสถหลังใหญ่ ซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้างเด้อ เฮาก็ดี อีพ่อเฮาสอยดาว โอ้ ได้หลายแนวเนาะ ถือว่าเป็นการดี เอาซอยกัน คนละไม้คนละมือ หลายคนหลายได้ หลายไหมหลายตำ หลายคนหลายได้หลายไม้ เฮ็ดเฮือนงาม ทุกคนทุกซอยกันล่ะ พ่อญาติแม่โยมเฮาก็ดี จังตัวผู้ข้ามาแต่ไกล มาจากขี้โจย จากขี้โจยให้ญาติให้โยม เชิญชวนญาติโยมมากินมาทานนำกัน ก็ว่าไปละเนาะ พ่อญาติแม่โยมเฮาก็ดี ถือว่าครูบาอาจารย์เพิ่น หรือว่าเพื่อนสหธรรมิก อ้ายชายเพิ่นก็ว่ามาซอยแหน่เด้อ ว่าซั่น ตัวผู้ข้านี่ก็อยู่วัดคือกันนี่แหละ อยู่องค์เดียวสององค์จังซี่ล่ะ คือเพิ่นนี่ล่ะ ป๋าวัดมา เอา เพราะฉะนั้นแล้วบุญเฮาก็เป็นบุญใหญ่ บุญมหากุศลได้สร้างน้ำทำบุญไว้ก็ถือว่าเป็นการดี
ตรงนั้นเพิ่นบ่ได้เว้าให้
บอกว่าเกิดเป็นคนมาแล้วแสนดี พ่อใหญ่เพิ่นว่าจังซี่ ย้อนเฮาได้สร้างไว้มาเที่ยวใส่ส่งบุญสั่นตัว พ่อญาติแม่โยมเฮาก็ดีเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วพ่อญาติแม่โยมเฮา ผู้มาฮอดมาถึงแล้ว มา
แต่ว่าเราบ่ได้บอกเจ้า
โจ
เราบอกผู้
จตุปัจจัยไทยทาน
มาโยมพ่อมา ค่อยขึ้นมาเด้อพ่อเด้อ ค่อยขึ้นมา มาร่วมสร้างน้ำทำบุญ ฝากชื่อฝากเสียงไว้ในจีวรพระพุทธศาสนาเฮา มาขอพรหลวงพ่อใหญ่ ปิดทองยอดช่อฟ้าเด้อพ่อเด้อ ปิดทองยอดช่อฟ้า มาต่อยอดช่อฟ้า สมทบทุนสร้างพระอุโบสถบ้านหนองฮูของเฮา ค่อยมาพ่อ ค่อยมา ค่อยยับเข้ามา ยับเข้ามาใกล้ๆ
ปิดใส่ก็ได้ เพิ่นทาไว้แล้ว ดอกไม้ นั่งอธิษฐานแต่ก่อนจังไป
ว่านั่ง อีพ่อนั่งบ่ได้ก็ยืนเอาก็ได้พ่อ เอาตามสะดวก อันนี้เฮานั่นล่ะ
พ่อใหญ่คำพันธ์ เกตดี
คุณพ่อคำพันธ์ เกตดี ได้มาร่วมต่อยอดช่อฟ้า ต่อยอดช่อฟ้าอีก 100 บาท อนุโมทนาสาธุบุญเด้อคุณโยมเด้อ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสน แบมือไปได้แก้วมณีโชติ โทษอย่าพาน มารอย่าข้อง ของจัญไรอย่ามาพาเด้อพ่อเด้อ อันหมู่โรคาไข้หวัดไอไข้บ่ส่วง เจ็บแข้งขาได้เปรียบส่วงให้หายสิ้นกู้สู่อันเด้อ โมทนาสาธุ ให้พ่อไปนี่ ให้พ่อ เอาอีก ตาไปนี่
ข้าวและน้ำเครื่องอยู่ของกินให้มีศีลมีทานอยู่สบายก็พอแล้ว เพิ่นว่าจั่งซั้น
เป็นมานี่ที่เฮาสิได้สร้างน้ำทำบุญเนาะแม่เนาะ เฮาก็สิได้มาต่อยอดช่อฟ้า มาต่อยอดช่อฟ้า มาหยอดตู้บริจาค มาต่อยอดช่อฟ้าเด้อแม่เด้อ
มาให้ทานหวังบุญ สิกองบุญไปเมืองฟ้า เพราะฉะนั้นแล้วพ่อญาติแม่โยม มื้อนี้ก็อากาศเป็นใจ เป็นใจ ที่หาเงินขึ้นหลังมานี่แม่เนาะ โอ้ย ว่าอยากบอกอากาศก็ได้ ฮ้อนหลาย บ่เป็นตาอยู่ มื้อนี้ถือว่าดีเนาะ เป็นใจหลาย ห้องหาตะวันลง
ครับ สวัสดี FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของผมทั้ง 19,900 กว่าท่านนะครับ ในวันนี้ผมมาที่พื้นที่จังหวัดครับ มาที่พื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด
กรรมการเฮาก็เบิ่งเด้อ
จังหวัดร้อยเอ็ด
อย่าให้ขาดตกบกพร่อง เบิ่ง แนะนำญาติโยมว่ามีจุดใดแน่สิได้ทำบุญ
นะครับ
มีจุดแน่สิได้สร้างน้ำทำบุญขึ้นมานี่
นะครับ และหลวงพ่อมหาสำเร็จ
ผู้อยู่กองอำนวยการแตกเงินให้เพิ่นพร้อมเด้อพ่อเด้อ แตกเงินให้เพิ่นพร้อมอยู่ทางพุ้น
คือช่องของเรานะครับ ผมจะใช้ตัวนี้เป็น
อาตมาให้ขอเป็น
ที่จะให้ FC ได้
มันแบงค์มันจังหนีบได้เด้อ
ร่วม
เหรียญมันหนีบบ่ได้
ในครั้งนี้นะครับ กับชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ต้องขอบคุณ FC ที่เข้า
บ่ได้บังคับเด้ อาตมาบ่ได้บังคับให้ญาติให้โยมมาทำบุญเด้ แต่ก็อยากให้เฮ็ดทุกคน
FC ท่านอื่นด้วยนะครับ เนื่องจากว่าที่วัดของเรานั้น
มาร่วมสร้างน้ำทำบุญนำกันเด้อ คุณญาติคุณโยมมาต่อยอดช่อฟ้า มาปิดทองยอดช่อฟ้า ขอพรหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อยู่เทิงโบสถ์เฮาพี้แหละ อยู่เทิงพระอุโบสถเฮาพี้ละ ที่เฮากำลังเฮ็ดกำลังสร้างอยู่นี่ล่ะ
ได้รับการดูแลนะครับ และก็อุปถัมภ์ค้ำชูอยู่เบื้องหลังโดยหลวงพ่อองอาจนะครับ วัดวีระโชติธรรมารามนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมนะครับ ผมฝากช่วยแชร์ต่อ เผื่อว่า FC ท่านใดอยากจะมาร่วมทำบุญกับทางวัด แต่ผมไม่ได้ทิ้งเลขบัญชี แล้วก็ไม่ได้ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับ เพราะว่าเราจะไม่ทำในเชิงการบังคับนะครับ หรือว่าทำในหลักของธุรกิจนะครับ ก็แล้วแต่ว่าท่านจะได้เห็นการไลฟ์นี้แล้วก็ท่านสามารถทำบุญได้ ถ้า FC ผมอยู่ในพื้นที่ของวัดเราก็สามารถที่จะมาเชื่อมโยงในการทำบุญตรงนี้ได้นะครับ นี่คือพื้นที่ภาคอีสานที่เรามีศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นที่ค่อนข้างที่จะเด่นชัดนะครับ แล้วก็องค์หลวงพ่อมหาสำเร็จนั้นเป็นพระสำคัญประจำอุโบสถนะครับ FC สังเกตดูองค์หลวงพ่อมหาสำเร็จที่ผม
เหรียญละ 99 199 มันก็มา บาทกันบัดนี้ ก็
ขอจะเรียนเตือน ขอจะเรียนเชิญเด้อ ญาติโยมทุกท่านขอมา ตอนนี้หลวงพี่เรากำลังฉันน้ำของกะทิ
เนื่องจากอุณหภูมินะครับที่จังหวัดครับ มีความร้อนครับ มีความร้อนมากเกินไปนะครับ อาจจะติดขัดในเรื่องของการ
ป๊าด แม่เจ้าไปเหมาสอยดาวเพิ่นติ ห้วย จับอยู่บ้านเฮาบ่พอติ นำมาจับอยู่พี้ ทองนั่น ดอกไม้ธูปเทียน ดอกไม้กะจุดธูปเทียนบูชา บ่จุดก็เอาวางใส่อันนั้นก็ได้แม่ คันมันอันนั้นก็ได้ เอาวางไว้ก็ได้ เอามา ความเจ็บ ความไข้อย่าให้มี แล้วก็มีแม่หนูศิลป์ บุญจำเนียน ได้มาร่วมต่อยอด ทานมาแล้วอย่าได้บกหาด อย่าได้ขาดเขินว่าง สรรพกำลังเต็มดีเต็มงามดังเก่า กินยาบกโจ สรรพกำลังเต็มโถงอึงตึง อันบ่โรคาไข้หวัดไอไข้บ่ส่วง เจ็บแข้งขาและปวดทรวง ให้หายสิ้นคู่สู่อันเด้อ คุณแม่เด้อ อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเด้อ
อ้าว หลวงพ่อมหาสำเร็จนะครับ ซึ่งเป็นพระประธานในพระอุโบสถ
ขึ้นมาทำบุญแล้วก็มาผูกคอผูกแขนเด้อแม่เด้อ มาผูกแขนต้อนรับปีใหม่ไทยเฮา บุญสงกรานต์ บุญปีใหม่เฮา
วัดศรีชมพูบ้านหนองฮู จังหวัดร้อยเอ็ด
ก็ถือว่าเฮาได้ทำบุญต้อนรับปีใหม่เด้อแม่เด้อ ต้อนรับปีใหม่ได้ทำบุญสร้างน้ำทำบุญไว้ มาคุณญาติคุณโยมหลั่งไหลกันเข้ามา มาปิดทองหยอดซอฟ้า
สร้างนี่ค่อนข้างจะมีเยอะนะครับ โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคอีสานนั้น ผมเรียน FC ว่านี่คือการมาร่วมทำบุญจริงๆ นะครับ
อาจารย์ มาผูกแขนให้ยาย
ในพื้นที่ทำบุญวันนี้นะครับ ฝาก FC ช่วยแชร์ต่อนะครับ ฝาก FC ช่วยแชร์ต่อ
เอาขึ้นมาเทิงนี้ เฮาก็สิได้มาต่อยอดซอฟ้าเด้อ โยมแม่เด้อ
ผมไม่ได้ใส่เบอร์โทรไว้นะครับ เอาเป็นว่าถ้า FC ท่านใดอยู่ใกล้ๆ อยากจะร่วมทำบุญในการสร้างนะครับ กับท่านพระอาจารย์สุภชัย ธรรมรัตโต สาธุ และก็หลวงพ่อองอาจนะครับ ซึ่งท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดวีระโชติธรรมารามนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เป็นองค์อุปถัมภ์ ซึ่งใครๆ ก็รู้จักท่านดีนะครับ ผมก็เลยได้ลงพื้นที่นี้แล้วก็พาญาติโยมญาติพี่น้องผมเนี่ยมา
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ร่วมทำบุญ
คุณโยมชื่ออะไรเนาะ
ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมในไลฟ์นี้ของช่องเรา FC
อธิษฐานเอาเด้อ
900 กว่าท่าน
ผู้ข้าทำบุญ
ท่านได้รับความสุขความสำเร็จสมหวังครับ
คุณครู
บารมีขององค์
สุกิตตี
มหาสำเร็จนะครับ
สุมนตรี
ทำให้ FC ผม
สุมนตรี สุจิต
สมหวังในสิ่งที่ปรารถนา
คุณครูสุมนตรี สุจิต ได้มาร่วมต่อยอดซอฟ้าอีก 100 บาท อนุโมทนาสาธุบุญเด้อ แล้วก็มีคุณโยมชื่อว่า
ขึ้นลงมาก็อาจจะโดนตัด
วรัญญา ชุมพล แล้วก็มีน้อง
เมืองสวรรค์ชั้นฟ้านิพพานควบควรประสงค์ผลเด้อ
บุญนิส ปทุมเนตรได้มาร่วมต่อยอดช่อฟ้าเด้อ ทานมาแล้วขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี นอนหลับได้เงินพัน นอนฝันได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสน แบมือไปได้แก้วมณีโชติ โทษอย่าพาน มารอย่าข้อง ของจัญไรอย่ามาพาเด้อ ให้เจ้ามีเงินล้าน ทำงานมีตำแหน่ง สนุกนับแต่แบงค์ แลงเช้านับแต่เงินเด้อคุณครูเด้อ อยู่ดีมีแฮงเด้อคุณโยมเด้อ สาธุ คุณโยมขายลอตเตอรี่ซื้อหยังน่ะน้อ
มันไปทางหน้า หาสิ่งบางใหญ่
ซื้อวันเด้อค่ะ วันเด้อค่ะ เพิ่นได้มาร่วมสร้างน้ำทำบุญ ปิดทองยอดช่อฟ้าเด้อ แม่ค้าลอตเตอรี่ก็ได้ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มีเด้อโยมแม่เด้อ ทานมาแล้วอย่าได้บกเขินหาด อย่าได้ขาดเขินว่าง สรรพกำลังเต็มดีเต็มงามดังเก่าเด้อ กินอย่าบกจกอย่าลง สรรพกำลังเต็มถุงอึ้งตึง ขายลอตเตอรี่หมดไปไวเด้อแม่เด้อ สาธุ ผู้ใดอยากได้รางวัลมาซื้อเอานำผู้นี้เด้อ จุดผู้นี้มีรางวัลส่วนตัว
ให้ฟังเอามันบ่เที่ยง
คุณเห็นบ่
นี่ตายไปแล้ว
ข่อยโฆษณาให้พร้อมเด้ คันมาทำบุญนำข่อย
เพราะฉะนั้นแล้วเฮาก็มากินมาทานนำกันเด้อแม่หมอนเด้อ มา
กินข้าวกินน้ำแล้วก็มาทำบุญทำทานเด้อ เพิ่นจะว่ามากินมาทาน กินให้อิ่มท้อง ทำจิตใจให้สบาย ทำจิตใจให้เย็นๆ กินอิ่มกินเต็มแล้วก็จั่งมาทำบุญทำทานเด้อโยมแม่เด้อ เต็มมาดีละ แม่ครัวก็ว่าคันสิฟ้าวเฮ็ดกับข้าวก็มาทำบุญไว้เด้อแม่เด้อ มาทำบุญไว้
เจ้ายืนเจ้ามั่นพันปีให้เข็นเจต วรรณะใสส่องแจ้ง อย่ามีเศร้าเก่าหมอง สุขกาย
สาธุค่ะ
เด้อ แม่หยังก็ว่านี่ แม่นางก็มาต่อยอดลงทะเบียนอีก 100 บาท คิดสิ่งประการใด คิดด้วยชอบประกอบด้วยธรรมแล้ว ก็ขอจงพลันสำเร็จ พลันสำเร็จทุกๆประการเด้อ มีลูกก็อย่าพาล มีหลานก็อย่าดื้อ ให้เสียง่ายฟังความ ส่วนม่วนเจ้างัวควายได้แนะนำเด้อแม่เด้อ ยังจะสาวเอาเสียงใสๆเหลี่ยมดังทอง ให้หน้ารอบบ้านไกลหมื่นกิโล ป่าอีกนะถ้ำหน้าปังให้แตกตรงไกลบ้าน ขอให้มีเงินล้านเงินแสนคือฉันว่า เอาละนะ หามีโตข่อยสิเศร้าลงจากตัวบัดนี้ สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ อายุมั่นขวัญยืนเด้อแม่เด้อ นี่ล่ะเพิ่นว่าการทานฝากทรัพย์กะลงบัญชีไว้ซั่นพุ้นละ จนพระคุณเจ้าเพิ่นบอกพุ้นละ สำหรับผู้อยู่ในบ้าน บ่ว่าสิเป็นต้นผ้าป่าสามัคคีก็ดี ขอเรียนเชิญเจริญพรเข้ามาทางวัดเด้อ ฮอดเวลาเวลาเฮาก็สิได้แห่
มาทำบุญ มาต่อยอดช่อฟ้าเด้อ มาปิดทองยอดช่อฟ้า มาต่อยอดช่อฟ้า ขึ้นมาผูกแขนรับพรเด้อ คุณโยมเด้อ ขึ้นมาผูกแขน ผูกข้อมือ ผูกแขน เอาโชคเอาชัยต้อนรับปีใหม่ไทยเฮา
เอาจักก่อนสิ
ผู้ใดมาถึงนี่เด้อ สิ่งที่สิได้เฮ็ดกัน มาหยอดตู้บริจาคเด้อแม่เด้อ หยอดตู้บริจาค หยอดตู้บริจาคแล้วก็มาต่อยอดช่อฟ้า มาต่อยอดช่อฟ้าผู้ข้าเด้อ อันมาหาผู้ข้าผู้นั่งเว้าแวะๆ อยู่พี้ล่ะ
แม่เนาะ
ผู้ข้าสิอวยพรให้ เอาพรชัยดอกมาสมประสงค์ใดให้หมู่เจ้าสมดำดังหมาย คันจะหมู่เจ้าคิดอยากได้สรรพสิ่งเงินทองให้หลั่งไหลมากองเต็มหม้อเฮือนดอกของเจ้า โชคดีให้หลั่งเข้า โพยภัยให้ไกลห่าง พบแต่ทางก้าวหน้านำพาเจ้าสุขสำบาย อันหมู่โรคาไข้หวัดไอไข้บ่ส่วง เจ็บแข้งขาระปวดส่วงให้หายสิ้นคู่สู่อันเด้อคุณญาติคุณโยมเด้อ อยู่ดีมีแฮง มื้อนี้อากาศเพิ่นก็เป็นใจ อากาศเพิ่นก็เป็นใจ พระอาทิตย์ปลอดโปร่งเทิงเบื้องใต้และเบื้องบน เพิ่นให้เฮาสร้างน้ำทำบุญมื้อนี้เย็นสบาย เย็นสบาย เหมาะกับการทำบุญทำทาน เฮาก็มาสร้างน้ำทำบุญ ฝากชื่อฝากเสียงไว้ในจีวรพระพุทธศาสนา มาพี้โยมพ่อ ขึ้นมาพี้เด้อ มาทำบุญ มาทำบุญ มาทำบุญนำกัน มาปิดทองช่อฟ้าเฮา ปิดทองช่อฟ้า ช่อฟ้าเฮาก็งาม งามคักอีพ่อเอ้ย
เครื่องโทรศัพท์ก็จะบอกว่า
ตะวันซ้อน ผู้มาเฮ็ดพาสร้าง อาจารย์สุภชัยเพิ่นมาพาเฮ็ดพาสร้าง พาออกตนญาติโยม ผู้มีเล็กมีน้อย ผู้มีห้ามี 10 ทานได้ดังกันเด้อพ่อเด้อ แม่นผู้บ่มีอนุโมทนาสาธุบุญ ย่อมือใส่หัวก็ได้บุญนำกันคือเก่า ว่าแต่จิตใจเฮาเป็นกุศล จิตใจเฮาบริสุทธิ์แล้ว เฮาบ่มี เฮาก็ย่อมือใส่หัวนำเพิ่นเด้อ คุณญาติคุณโยม บ่ต้องอยากอายการสร้างน้ำทำบุญ บ่แม่นว่าไปยืมไปเฮ็ด ไปยืมมาเฮ็ด ไปยืมมาสร้าง ผลาอานิสงส์มันบ่ได้เต็มเด้อแม่เด้อ ให้จิตใจเฮาสะอาดบริสุทธิ์ จิตใจเฮาสะอาดบริสุทธิ์ คิดสิเฮ็ดสิทำสิสร้าง บุญนั่นย่อมเกิดเด้อแม่เด้อ เพิ่นว่า
บ่ว่าสิเป็นมาบริจาคทาน เสียสละจาคะ ทำบุญผู้ละ 5 ผู้ละ 10 ผู้ละ 20 บูชาดอกไม้
เอาพี้เด้อแม่เด้อ ธูปเทียนกะอธิษฐานขอพรแล้ว ขอพรแล้วก็จุด จุดก็เอาเสียบใส่กระถางไว้ ดอกไม้ก็เอามาวางใส่หน้าพระเจ้าใหญ่ จกเบิ่งในถุง คันมีแบงค์ร้อยเก่าๆ ก็เอามาต่อยอดช่อฟ้า หยอดตู้บริจาคเด้อคุณแม่เด้อ
เหมือนเดิมอยู่ ขอพรเอาเด้อ
ต่อยอดช่อฟ้าเอาให้กรรมการเลยเด้อ
ทางกำซอยดาวกัน สวนไก่แม่นเนาะ ให้ลูกดาบได้ประสมดังกุศลเนี่ย
อย่าให้ขาดตกบกพร่อง ผู้อยู่ทางล่างก็เบิ่งพระสงฆ์องค์พระเจ้าพระคุณเจ้าเพิ่นมาร่วมงานเด้อ น้ำท่าให้ถวายเพิ่น
เอา
เอามาเด้อ คุณญาติคุณโยมเด้อ เข้าพี้เด้อ เข้ามาพี้ โยมพ่อชื่อหยังนอ พ่อสมพร เงางาม บ้านหนองฮูเนาะ ได้มาร่วมต่อซอฟ้าอีก 100 บาท ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญนะโยมพ่อเด้อ ทานมาแล้วกลับกลายแสนทองออกจากบ้านให้เสียลมคมแต่เงิน เงินคำแก้วให้ไหลมาคือน้ำแกง ให้ออกแสงหุ่งเมาปานแก้วด้วยมณี ปีนี้ปานทุกอี โซ่เซ่เข้ามาใส่ให้เงินไหลหลั่งเข้าโฮมเจ้าอยู่สุยาม คุณโยมซื่อหยังนอ แม่กัญญา พานแพ้ว บ้านหนองฮูเนาะ พร้อมครอบครัว 40 บาท มาต่อยอดซอฟ้า ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะแม่เด้อ อันตรายภัยทุกข์อย่าเสียเว้ย อย่าเบียดเบียนตนเจ้า ขอให้เงินหลั่งเข้าโฮมไหลมาคือน้ำแกง สนุกนับแต่แบงค์ แลงเช้านับแต่เงิน อายุ วัณโณ สุขัง พลัง สาธุ อยู่ดีมีแฮงเด้อคุณโยมเด้อ
หลายบาทเพิ่นมากินมาทาน ก็ขอบุญส่วนนี้จงไปฮอดไปถึงผู้เลื่อนเสียหายตายเสียจากเด้อ แล้วก็ไปขอพรหลวงปู่ใหญ่ได้แผ่นทองแล้วก็ไปติดยอด
เอาแผ่นทองปิดยอดช่อฟ้าเด้อคุณโยมเด้อ แผ่นทอง แผ่นทองปิดยอดช่อฟ้า ปิดเลย เพิ่นทาน้ำมันไว้ให้แล้ว เอาเลือกที่วังที่ตี เพิ่นว่าโง่คนให้อยู่หน้า โง่ฟ้าให้อยู่สูง ผู้ใดอยากมีบารมี มีชีวิตสูงส่ง บารมีสูงส่ง ซื้อเลขก็บ่ใกล้ ซื้อเลขก็มีแต่สุย เพิ่นว่าให้มาสร้างน้ำทำบุญ มาปิดทองยอดช่อฟ้า สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัยก็สิหายออกจากตนจากโตเด้อ มีแต่โชคแต่ชัย คุณโยมชื่อหยังเนาะ วิยาดา สุขมหาหลวง บ้านหนองฮู ได้มาร่วม แผ่นทองเอามาติดช่อฟ้า มาติดช่อฟ้า ขอพร แล้วก็ปิดทองเลย ปิดบอกเขา
เมื่อใดฟัง
คณะกรรมการเนาะ มาเฮ็ด มาเฮ็ดไว้ คุณวรวุฒิ
ครับ ผมขออนุญาตสตรีมไลฟ์
วรวุฒิ
ครับ ไว้ก่อน
บุญผล บ้านหนองฮู
อีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ
พ่อสวัสดิ์ โพธิ์มณี